ครับสวัสดีครับมาพบกับทัศนวิจารณ์ รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่มวยก็มีดังนี้ อาทิตย์นี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ เปิดหัวคู่ที่หนึ่งนี้เป็นการพบกันระหว่างศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้ว จะพบกับมรกตแดงสอเดชพันธ์ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้ามรกตแดงสอเดชพันธ์นี้น่าจะเอาชนะน่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตหัวใจที่ได้มาตรฐาน น่าจะเดินปั้มตีเอาชนะเจ้าเพชร เพชรศิลา น่าจะเอาชนะเจ้าศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วที่ดูว่าเป็นมวย เข่าด้านหน้าเดินแทงเสียบจังหวะฝีมือครบเครื่องแต่ยังดูว่าเป็นมวยที่แพ้บ่อย ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่จึงให้มรกตแดงสอเดชพันธ์น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สองของรายการเป็นการพบกันระหว่างเป็นการชิงแชมป์ว่าง รุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างพยัคฆ์ศักดิ์สตูล จะพบกับเพชรส่องแสง เพชรเจริญวิทย์ในพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์มวยคู่นี้ผมยังออกรองไปที่เจ้าเพชรส่องแสง เพชรเจริญวิทย์น่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่ง ลูกบูลูกสู้ อาวุธหลากหลายลูกขยันน่าจะ เอาชนะเจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องอาวุธหลากหลาย เตรียมเชิงดีแต่ยังดูว่าเป็นมวยที่ขี้เกียจออกอาวุธจะไปหน่อยจึงให้เจ้าเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนจะพบกับเมืองลบสสารชีพในพิกัด เพชรแสนแสบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้เมืองลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์มวยคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าเพชรแสนแสบนี้ น่าจะใช้ลูก เข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งความเชื่อถือที่ดีกว่าน่าจะชนะเจ้าเมืองลบสสารชีพที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องมีหมัดมีศอกเข่าปั้มตีแต่ยังว่าเป็นมวยที่ความเชื่อถือน้อย หัวจิตหัวใจไม่เท่าไหร่จึงให้เพชรแสนแสบสจโต้งปลาจีนน่าจะเอาชนะได้คู่ที่สี่คู่เอกของรายการการพบกันระหว่างธนนชัยแฟร์แท็กจะพบกับแลมโบ้เล็กต่อโยธาในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ มวยคู่นี้ ผมยังดูว่าเจ้าแลมโบ้เล็กต่อโยธานี้น่าจะใช้ลูกมีหมัดมีศอกมีเข่าปั้มตี ลูกปูลูกสู้ลูกหนักลูกแรงน่าจะชนะ เจ้าธนนชัยแฟร์แท็กที่ดูว่า เป็นมวย เข่าปั้มตี ลูกปูลูกสู้ลูกขยันเดินบทเบียดแต่ดูว่าเป็นมวยที่มีลูก อาวุธมวยเหลี่ยมมวยน้อยเชิงมวยเป็นรองจึงให้แลมโบ้เล็กต่อโยธานี้น่าจะเอาชนะได้ มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มรกตแดงสอเดชพันธ์คู่ที่หนึ่งและมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนคู่ที่สาม